สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ eBay เฮ้ย Eco เฮ้ย E ไฟ เฮ้ย Eco เฮ้ย ถูกแล้ว แล้วกูจะเอ้ยทำไมนะครับผมก็มุกนี้อีกแล้วนะฮะมุกมันมา อี อี แนว อี อี นี่ชอบเลยนะครับผมก็มาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ E ไฟ เอ้ยไม่ใช่ Eco นะครับผมไม่ใช่ Eco แล้วกัน Eco อี ซี Server นะครับก็ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าก็ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะฮะแล้วก็ขออภัยแอดมินด้วยนะจ๊ะคุณ เค เอ เค นะครับคุณขากนั่นเอง นำ stone sword มาแลกเป็น diamond sword ได้ครับผมโอ้โหเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลยนะฮะอันนี้คุณก็สามารถโดดลงไปได้ครับผมขอกินแอปเปิลทองแป๊บหนึ่ง อ่าไม่ลงดีกว่านะช่างมันแล้วกันโอเค อันนี้ก็นี่ครับผมมีชุดเกราะด้วยดู ดูแม่งใส่เลือดทีนี้แม่งบังหน้าจอไปหมดเลยเนี่ยผมผมก็ขอใส่แค่ชิ้นเดียวพอนะฮะชิ้นนี้ อ่าประมาณนี้ผมแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ใส่แล้วก็ มีดาบ Excalibur หนึ่งอันครับผม damage อยู่ที่หนึ่งหมื่นพ่องนี่ครับ เอาไว้ตีอะไรวะเนี่ยโอ้โห ตีทีนี้เกาะเละเลยผมสำหรับ player นะครับ เอ็น พี ซี อ่านำ sugar cane อะโคเคนเหรอเนี่ย ดาบผู้เล่นใหม่โอ้โหนี่ให้ผู้เล่นใหม่มามาขนโคเคนเลยเหรอตำรวจไม่จับเหรอครับเนี่ย donate ทางนี้นะฮะ อันนี้เนื้ออะไรวะ เราเทิร์นเฟสธรรมดาครับผมโอเคอันนี้เป็นโซน donate ใช่ไหม หนึ่งแอดจะไม่คุยกับผู้เล่นในเซิร์ฟคุยแค่ทาง Garena เท่านั้นนะครับห้ามพิมพ์คำหยาบอนาจารถ้าพบเห็นแบนและห้าม FUD ข้อความในเซิร์ฟเวอร์ห้ามโปรโมทเซิร์ฟอื่นประมาณนี้อ่านกันดีแล้วกันนะครับ เอาละไฟล์สามวันนะครับก็คือคุณโง่สามวันทุยไม่ใช่นะฮะ อันนี้คือเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน โปรโมชั่นสามร้อยบาทโปรโมชั่นสามร้อยบาทนะฮะโอ้โหเดี๋ยว admin shop ขวด อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่วะ สามพันสี่ร้อย บาทนะครับประมาณนี้ damage หนึ่งหมื่น ไม่ได้รับผล ของ skill บอสทุกชนิดดาบ หนึ่งพัน ทูเติมเงินแล้วจะได้สิ่งนี้โอ้โหเดี๋ยว นี่ขายสิ่งนี้เลยเหรอ This is only one item in Stellar rank เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ขายดาบหมื่น damage เลย เซิร์ฟเวอร์นี้คิดอะไรอยู่สวัสดีจ้าอันนี้คือบอสเหรอ ไม่ใช่นะโอเคนี่ก็เป็นพวก monster ธรรมดานะครับแล้วก็นี้เป็น skill อะไรก็ไม่รู้นะฮะซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรได้ skill ของมันนะฮะ แต่เราต้องมาลอง test ดูแล้วกันนะ อันนี้เป็นยาทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นนะฮะไอ้ไม่ใช่นี่เป็นยาฮิวเลือดนะครับซึ่งสามารถปาใส่ซอมบี้ได้ครับผมโอเคดูนะ เออจะตายวะเออตายอยู่สุดยอดโคตรเท่นะฮะโอเคออกมาด้านนอกครับผม เอาละนี่คือ admin shop อ๋อนี่คือขายเนื้อแบบว่าคนอยากกินเนื้อวัวเออผมเป็นคนจีนไงจีนเตี้ยนะฮะไม่ใช่ <laughs> ตอนเล่นผมก็เป็นลูกอ่าเป็นเป็นคนครึ่งคนครึ่งจีนเนี่ยก็เป็นคนนี่แหละนะแต่เป็นลูกครึ่งจีนนะครับอ่านะฮะ rank สามสิบ เออคนที่เขาเป็นคนจีนส่วนใหญ่นี่จะไม่ค่อยกินเนื้อวัวนะก็บอกไว้ก่อนเลยนะครับผมไม่ต้องซื้อเนื้อวัวมาให้กินนะฮะไม่ใช่ แต่ในเกมไม่เกี่ยวกันนะ rank ห้าสิบอ๋อคือสามารถนำมาแลกของตรงนี้ได้นะคุณผู้ชมอุ้ย อี เอ็กซ์ พี ฟรีโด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 โอ้โหรวยรวย อี เอ็กซ์ พี บ้านรวยบ้านรวยรวย อี เอ็กซ์ พี ครับผมนะก็ สามารถมาโยน อี เอ็กซ์ พี กันได้โอ้โหแม่ง ง่ายง่ายโคตรๆตอนนี้โคตรง่ายบอกเลยว่าโคตรง่ายนะฮะ ง่ายเอา ไม่ได้อะอุ้ยอุ้ยปลาอะไรปลาอะไรฮะปลาอะไรฮะลุงปลาอะไรฮะลุงโอเคโดดใหม่ก่อนอ่ะเราไปคอยดูนะผมจะโชว์ skill การโดดของผมให้ดูอ้าว โอ้โหไปนู่นเลยเว้ย ได้เราไม่ยอมนะฮะเรา เราไม่ยอมอ่ะ อีกง ฝากเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม่ได้รอบนี้ไปแล้วตอนแรกมาอย่างดีเลยนะฮะคุณผู้ชม เอาละ อาปาจะเฮ้ยโอเค รอบแรกนี่มาอย่างดีทีนี้นี่ตกม้าตายเออตกม้าตาย อาตาก อ่าโยน มินิเกมตรงไปกดไปมินิเกมโอเคเอานี่มินิเกมเหรอ ทำไมคุณโดนหลอกครับเซิร์ฟนี้แนว อาร์ พี จี เดี๋ยวเดี๋ยว เซิร์ฟแนว อาร์ พี จี แล้วมีมินิเกมไม่ได้เหรอ เฮ้ยเป็นเรื่องเอาละครับ warp level สี่คลิก warp เลือกเลือกเพศเหรอ เลือกยศนะฮะ warp level หนึ่ง warp level ศูนย์ warp สร้างบ้าน warp เมือง quest warp level สองเราจะเริ่มไปที่เลือกยศก่อนฮะ ตอนนี้เราเป็นยศอะไรวะเป็นยศเป็นยศ YouTube โอเคเราไม่ต้องเลือกยศก็ได้นะฮะ spawn เลยครับแล้วก็ไปตรงจุด warp ใหม่นะฮะด้านนี้ กินเนื้อก่อนเอ้ยไม่ใช่ มีเงินพอซื้อเนื้อวะเอ้ยมีอยู่มีอยู่เออนะครับโอเคเราจะไปเริ่มที่เลเวลศูนย์แล้วกันว่ามีอะไรบ้าง ก็เป็น map แบบ ธรรมดาเป็น map ป่าแบบโง่ๆนะฮะอันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวก่อนดูดิอีกแปดวินี่มันเป็น skill อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเราต้องลองดูนะฮะ ขอรีเลือดกลับแป๊บนึงอ่าแป๊บนึงนะฮะโยนจนแม่งจะหมดขวดอยู่แล้วแม่ง <laughs> เลือดยังไม่เต็ม นี่เลือดยังไม่เต็มเลยเลือดยังไม่เต็มนะฮะผมก็ เซิร์ฟเวอร์นี้สามารถทับ repair ได้ครับผมโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูฮะ repair อ่าเอาซ่อมอันนี้ซ่อมอันนี้ฮะต้องซ่อมดาบนะครับเอามี creeper เกิดด้วยเหรอได้ creeper จ๋า อ่าทำไมอยู่ดีเลือดหายเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ดีๆเลือดหายเฉยเลย what the fuck what the fuck หรือว่า อี เอ็กซ์ พี เราขึ้นมา สงสัยเวลาเราเลเวลขึ้นอย่างเงี้ยนะครับก็ อ่าเลือดก็จะหายไปเนาะน่าจะใช่คิดลองเดี๋ยวต้องลองดู แป๊บนึง ลองดูก่อนนะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ ลองต้องลอง test ไม่จริงอ่ะไม่รู้อ่ะโอเคเพราะอะไรไม่รู้กลับ spawn ฮะ โอเค ไปเมือง quest กันดีกว่าไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ขอกินแอปเปิลทองกันเพิ่มเลือดหน่อยจะได้เพิ่มไปไวรีไปไวนิดนึงโอ้โหเต็มเลยเว้ยสุดยอด เอาละเมือง quest โอ้ยแต่ว่าเมือง quest นี่ดูดีเว้ยเออดูดีกว่า spawn อีก <laughs> เอ้ยว่าจริงนะเนี่ย อ่า food นะครับ ก็ warp level หนึ่งอ๋อคือจะมา warp ตรงนี้ก็ได้ผมขออยู่เมืองนี้ด้วยกันเมืองนี้แม่งดูสวยดีนะครับสวยมากๆเลยแหละเนาะถ่ายรูปไปก่อนเลยเอาไว้โชว์เอาไว้เป็นปกคลิปได้อะไรได้นะครับ เอ็น พี ซี สวัสดีจ้า อ๋อดูดินะครับอย่างกับตากล้องนะฮะโอเค assassin นี่เราไม่ต้องเลือกยศแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เรามียศแล้ว sugar cane fireball เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งค้างสิลูกรัก อ๋อ rank A เรานึกว่า fireball ธรรมดานะครับ ก็อันนี้ไม่มีอะไรนะฮะอันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค เดี๋ยว เอาละนี่คืออะไรวะ เป็น quest นะครับ ก็คือจะได้ rank A มาเอาไม่ใช่ Fire Chest เรียกก็ผิดอยู่แล้วนะครับ เอา rank A โอ้โหก็จะได้ rank A นี่ยุ่งยากนะเนี่ย เอาเรื่องนะครับ food เอาล่ะ เราไปดูเลเวลหนึ่งกันดีกว่าศูนย์ไปมาแล้วนี่นะครับ ไปเลเวลหนึ่งเลยฮะ ไปดูหน่อยว่ามีมี monster อะไรฮะ มอนจะบอกนะมอนก็เหมือนเดิมนะครับ หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ไอ้ซึ่งเวลาตีถามว่าแรงไหมผมว่ามันแรงพอสมควรเลยนะคุณผู้ชม ไปมีบอสด้วยเว้ยมีบอสเดี๋ยวเดี๋ยวบอสตัวไหนจ๊ะ บอสตัวไหนนี่ บอสตัวไหนนี่อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่ตัวนี้อ่าตัวนี้ตัวนี้ บอสเหรอบอสเหรอเอ้ยบอสอยู่นี่เจอแล้ว นี่ไงบอสเหรอ เอาไม่กลัวมาเฟียไม่กลัวกูมาเยอะอ้าวมีบอสหมูด้วยโอ้โหมีหมูมีของ drop เยอะแยะมากมายคุณผู้ชม กินในนี่ก่อนแป๊บนึงอ่าเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งมานี่ก่อนเดี๋ยวตายจะซวยเอานะฮะคุณผู้ชมครับ ได้ดาบอ่าโอ้โหเดี๋ยวเหมือนได้ดาบเทพมาก ได้ดาบโคตรไก่กานะฮะโอ้โหดูดิ โคตรกาก บอสเลเวลหนึ่งมีบอสเลเวลหนึ่งด้วยโอเคเดี๋ยวไปบอสต่อต่อไปเลยด้วยกันนะฮะต่อไปก็เป็นเลเวลสองนี่ผมแนะนำเซิร์ฟเวอร์นิดนึงครับผมก็คือเวลาจะอ่าเป็นบอสอะไรเงี้ยก็ แนะนำให้แบบมีชื่อขึ้นด้วยนะฮะอุ้ยอะไรวะเมืองนี้สวยอะ อะไรนี่มันคือเมืองอะไรครับเนี่ยกันดั้ม วิงกันดั้มวิงมีกันดั้มวิงด้วยเหรอ เอ้ยเมืองนี้เท่ว่ะ โอ้มี quest นี้นะฮะคุณผู้ชม สุดยอดจริงๆนะจ๊ะ เอาเลยครับผมเดี๋ยวก็ เราต้องทำการอัปเจเฮก่อนนะครับซึ่งไม่รู้ว่าในเมืองนี้นี่ มีมีอะไรให้ตีบ้างนะผมว่าเมืองนี้น่าจะเป็นเมือง spawn นะผมว่าแม่งโคตรสวยอะจริงๆ บอกอย่างใจจริงนะครับโอเค โคตรเท่นะครับโอเคกลับ spawn ไอ้ลูกรักตรงนี้มีอ๋อคือมี monster ด้วยนะครับผมโอเค ไม่รู้ว่าจงใจมาหรือเปล่านะเออ อ๋อคือเซิร์ฟเวอร์นี้เวลาเราตกจากที่สูงนะครับแล้วก็ มันจะตายไวเนาะประมาณนี้มาเลย มาเลยก็คือตรงนี้ไม่ไม่สามารถมีซอมบี้ตัวไหนแม่งเล็ดลอดเข้ามาได้นะฮะเพราะว่า มีลาวากั้นอยู่นะครับโอ้ทำไมทำไมฮะเอาตัวนี้เอาแม่งเลยเอาแม่งเลยโอ้ยตกตกเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย ได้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  ได้อยู่เดี๋ยวนะขอกินแอปเปิลทองแล้วลงไปอยู่ในในลาวาได้ไหม เอออย่างเงี้ยดูดีนะครับผมเพราะว่า มันทำให้เราไอ้นี่ยากอุ้ยมีของ drop มีของดีมากมายเอาไม่ drop ดาบเหรอโอ้ยุ่งยากโอเค เรากินไอ้นี่เราไม่ใช่เหรอมันต้องกันไฟดิ เอออ๋อคือเราติดพิษอยู่ครับเมื่อกี้นะฮะ โอเคไปเลเวลสามกันเลยดีกว่านะครับผมจัดไปวัยรุ่น เลเวลสามเดี๋ยว อยู่ไหนวะ เลเวลสามเลเวลศูนย์เลเวลสี่ทำไมมันมีเลเวลสี่เลยวะ ช่างแม่งนะครับผมโอเคแล้วไม่ต้องสนใจแล้วมากมายนะครับเรามาเดินตามหา monster ดีกว่า อันนี้คือบอสใช่หรือไม่นะครับ ใช่บอสเปล่าไม่ใช่อะไรวะกากไอ้กาก อันนี้ป้ายไปไหนวะ ตรงไปตีบอสอยู่อยู่ตีนเขาครับผมนะฮะเดี๋ยวจะโดนตีนกูนะบอสนะครับผมโอเค ถ้าต้องพยายามจะตกบ่อยนะ นี่ขนาดขนาดพยายามจะตกบ่อย ผมเชื่อว่าบอสต้องอยู่ตรงนี้เว้ยเนี่ยบอสหมูปะ <laughs> ยิงก็ไม่ได้โอ้โห skill ก็ใช้เลยก็ไม่ขึ้นนะฮะ ไหนบอสเอามานี่ อ่าเจอแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลือดสี่แสนโอ้ยโอ้โห ได้ได้เดี๋ยว back ได้ไหม back ได้อยู่เว้ยเดี๋ยวเราก็ใส่ชุดก่อนนี่นี่นี่ชุดนี้นี่โอ้โหเลือดโคตรเยอะ ตะดือตะดือดือดือไหนบอสตัวไหนวะตัวนี้ป่ะ อ่าบอสตัวนี้เนี่ยผมคุณผู้ชม แอดมินรีเลือดที ฮิวทีฮิวทีเดี๋ยวเดี๋ยวบอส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 ตัวไหนวะบอสตัวไหนวะบอส ฮิวทีเดี๋ยวเดี๋ยวบอสตัวไหน ตัวไหนวะบอสเดี๋ยวขอหากันนะอ๋อนี่ไงเจอบอสแล้วนะฮะคุณผู้ชม เอาดิบอส ฮิวยังโอ้ฮิวแล้วแม่ไม่ไม่กลัวตายคุณผู้ชมโอ้เดี๋ยวตกสูงสูงหกสูงเหลือเกิน อ่าตีก่อนครับตีพวก monster ไปก่อนฮะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามันจะ drop อะไรนะครับเหลือสามแสนแล้วเว้ยโอ้บอสตัวนี้แม่งโหดโคตรนะฮะอุ้ยอุ้ยอืม อืม ฟันฟันฟันอยากโดนฟันไหมน้องผมไม่แน่ใจนะครับว่าคลิปนี้นี่มีเสียงไมค์ช็อตหรือเปล่านะฮะแต่ว่าถ้ามีขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะฮะไม่ผมแม่งโคตรกาก ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยุ่งได้ไหมเออเอาดิเอาสิเอาสิตีไปหามันนู้นอุ้ยอุ้ยชุดแตกเดี๋ยวเดี๋ยวชุดแตกเลยคุณผู้ชม สวยแล้วตัว สวยแล้วสวยเอ้าโอ้โหมันมาช่วยตีทำไมวะเนี่ยฮะตายเลย แม่งไม่น่าช่วยโอเคผมเดี๋ยวจะลงไปลุยแบบนี้เลยก็ได้ผมแบบสดๆเลยนะฮะแม่งไม่ต้องกลัวเออถ้าเกิดเราเลเวลขึ้นอ๋อมีหัวใจเพิ่มขึ้นนะฮะสุดยอด อ๋อคือจะมีเลือดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมแต่ว่า กว่าจะเลเวลเยอะนี่ต้องใช้เวลานานนิดนึงเนาะเออ โอเคเดี๋ยวนะลงดีๆ เอาหมดแล้ว ระหว่างทางลงนี้เราก็จะโดนไอโยนไอ้นี้ไปด้วยครับผมไปล่าบอสต่อแล้วกัน ไหนบอสตัวไหนจ๊ะ ได้หัวมา บวกเลือดเท่าไหร่โอ้โหโคตรเยอะ โคตรตราเยอะนะครับบวกเลือดพัน ฮิวทีฮิวที ฮิวทีแมน ไหนบอส นี่เอาจะเจอแล้วได้บอสจ้ะ บอสจ๋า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 มาทีนี้เราจะไม่ให้บอสตีเรานะฮะ เหลือสองแสนเจ็ดแล้วเว้ย ตีแม่งอย่างนี้แหละนะครับ ก็เป็น skill การตีที่แบบว่าโคตรเกรียนนะฮะ อย่ายุ่งดีอย่ายุ่งอย่ายุ่งเจอ ใส่ชุดชุดทองนี่อะไรโคตรขี้กากมีชุดทอง drop ด้วยเดี๋ยวไอ้ตัวเล็กเดี๋ยว ใส่กางเกงทองเพื่อความเป็นสิริมงคลนะฮะเฮ้ยเดี๋ยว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 บอสจะดูเรามาดูกันดีกว่าว่าบอสตัวนี้มันจะ drop อะไรนะฮะอืมอืมเอออย่างนี้ละดีซอสเค็มแต่ดีอุ้ยอย่าเยอะอย่าเยอะไอ้น้องชายโอเค ก็ถ้าเกิดผมให้บอสตีนี่เลือดผมหมดแน่นอนนะฮะคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวฮะอุ้ยเออเอาสิอ่าตีอย่างนี้เลยครับเป็นการตีที่แบบชิลมากๆเลยครับเลือดเหลือแปดหมื่นแล้วเจ็ดแล้วหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์สักทีไอ้น้องรัก อ่าตายแล้วเว้ยโอเคติดพิษด้วยคุณพระคุณเจ้า ได้ดาบมาฮะ ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินเอาจริงดิให้ดาบเหมือนกันหมดเลยเหรอ อ๋อแล้วก็ได้เพชรมาโอ้โหแอดมินคุ้มไหมเนี่ย แล้วก็วิธีไปเลเวลสองแล้วไปหาบอสไททันมีบอสไททันด้วยเหรอ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว บอสไปเลเวลสองต้องไปที่เลเวลหนึ่งนะครับอาจจะยากไปหน่อยเลเวลสองจะมีบอสสองตัวนะครับมีบอสไททันเป็นบอสใหญ่นะครับ มัวได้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 แล้วกลับ spawn ฮะ ไปดูบอสไททันกันก่อนแล้วกันเนาะโอเคอันนี้ก็กินนี่ก่อน ไปหาบอสก่อนบอสไททันไม่รู้ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับผมแต่ว่าเดาว่าต้องเป็นซอมบี้ giant นะ อยู่ไหนวะเดี๋ยวขอดูอีกรอบหนึ่งเพื่อความงงไม่ใช่เพื่อความเข้าใจไปทางปราสาทแล้วปราสาทอยู่ไหนวะ โอ้โหปราสาทเดี๋ยวตอนนี้นี่ปราสาทจะแดกเลยฮะไม่รู้ว่าปราสาทอยู่ไหนเนี่ยแม่ง ไม่บอกเลยเลย เจอตัวนี้ตัวหนึ่ง ปราสาทอยู่ไหนวะ ปราสาทนี่ปะปราสาท หรือว่านี่มันเป็นโบสถ์ปะ เอา เอ็น พี ซี วิ่งไปไหนจ๊ะ เอ็น พี ซี เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนเห็นนะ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  กากเอ้ย ทำไมคุณโดนหลอกอ๋อคุณโดนหลอกแล้วนะครับคุณผู้ชม เอาละปราสาทอยู่ไหนจ๊ะ มีบอสซอมบี้ตัวหนึ่งกับอ่าบอสไอ้นั่น แล้วไหนบอสไททันมาด้านในเหรอ ข้างในปะ เราต้องลองเข้าไปดูนะฮะ ไหนบอส เดี๋ยว ในปราสาทครับในปราสาท ตอนนี้ปราสาทจะแดงแล้วฮะถ้าเกิดไม่บอกนะครับเดี๋ยวมานี่ดีกว่า ไม่รู้ว่าตรงนี้ว่านะแต่คิดว่าไม่น่าจะใช่แล้วล่ะนะครับ ไอ้ยาไม่ถึงตายแล้วกู อ่าเห็นเขาบอกว่าให้ตามท็อตสีแดงไปผมอ๋อคือต้องตามท็อตสีแดงนะฮะแล้วก็ในใบนี้ไม่ได้เขียนบอกว่าต้องตามท็อตสีแดงให้ตามไปเอ้ยให้เดินไปตรงปราสาทแล้วใครจะรู้วะนะนะเดี๋ยวก็โดนฟันเขาสลอกนะฮะโอเคแล้วก็ไปตะลุยกันเลยเดี๋ยว ภาพมุมต่ำๆหน่อยเออประมาณนี้ เฟิร์ฟเฟิร์ฟนะครับ เราไปดูดีกว่าว่าบอสไททันนี่จะโหดขนาดไหนฮะ ทำไมทางมันแบบ เล็กๆซับซ้อนซับซ้อนอะไรขนาดนี้นะฮะ แบบนี้ผมชอบอ่ะสวยดีนะครับน่าจะทำมาเป็นเมืองได้นะฮะคุณผู้ชม คันเดี๋ยวขอกาวแป๊บนึง อ่าไอไลท์อิดโอเคแล้วก็เดินตามท็อตไปเรื่อยๆนะครับ ปราสาทไหนปราสาทนี้เหรออันนี้ป้ายอะไรปะ ตามไปไปจุดสูงสุดของปราสาทอ๋อ คือต้องเดินไปที่จุดสูงสุดของปราสาทเนี่ยถึงจะเจอบอสนะครับแล้วสูงสุดอยู่ไหนวะ อย่าบอกนะอันนู้นนะไอ้บ้า เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเอาจริงอ่ะ โอ้ยตายเหอะคุณพระ เดี๋ยวขอเดินก่อนนะฮะกินก่อนด้วยแป๊บนึง แอดครับขอ โอ พี หน่อยมึงอยากบินนะ อันนี้สงสัยอยากบินนะฮะนี่จุดสูงสุดยังวะ อย่าบอกว่ายังยังนะฮะโอเคเดี๋ยวเจอกันข้างบนแล้วกันนะฮะจะบอสไททันนี่เหรอบอสไททันเหรอ โอ้ต่อต่อต่อไปเฮ้ยโอเคสวัสดีจ้า มีลูกน้องด้วยเหรอมีเลือดเท่าไหร่ครับผมเลือด เลือดอยู่ที่เดี๋ยวหนึ่งล้านเลยเหรอเดี๋ยวเยอะไปไหนเดี๋ยวก่อนหนึ่งล้านนี่ผมตี ผมตีทีละหมื่นใช่ไหม โหร้อยทีเลยนะโอ้โหแรงเอาเรื่องนะครับหนึ่ง สองสามสี่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดตีไปเรื่อยๆแล้วกันโอ้โหเดี๋ยวเอาดีเอาดี เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งให้บินดิโอ้ขี้โกง ไอ้ขี้โกงเอออย่าเพิ่งให้บินอืมอืมตีฮะ ผมว่าเดี๋ยวผมจะล่อมันไปตรงนี้แล้วกันนะ เฮ้ยพี่มุนี่ เออเออเด้เด้อ่าบอส super boss level สิบทำไมมันมาอยู่ใน map level สองวะฮะทำไม บอกฉันเถิดใครงามเลิศในปัตตภีนะครับ เอาละตีมันอยู่นี่แหละนะฮะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเอาดิ เอาดิเอาดิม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 า เอาละก็ตีมันไว้ตรงนี้นะคุณผู้ชมอุ้ยอุ้ยอุ้ยตายเบยโทษทีน้องพี่ทับแบ็กได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาต่อตีต่อเลยเลือดเหลือห้าหมื่นแล้วไอ้ห้าแสนแล้วนะฮะคุณผู้ชม ซึ่งเราต้องตีมันยาวไปยาวไปเลยครับคุณผู้ชมครับ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีดาบอะไรที่โอ้โหเดี๋ยว กะจะไม่ให้ผมเดินในพื้นเลยใช่ไหม เออเออ ตีเข้าดิเออก็พยายามตีบอสตัวนี้ให้ตายก่อนเลยเนาะ อืมอืมเป็นเป็นบอสอะไรที่แม่งโคตรถึกนะครับผมแต่ว่า ไอ้ดาบ damage หมื่นนี่ดูเหมือนแรงนะครับแต่ว่าพอไปตีบอสจริงนี่แม่งบอสบอสเลือดโคตรเยอะนะฮะ ไอ้ไอ้ damage หมื่นนี่แม่งยังถือว่าปกติเลยนะครับแต่ว่าช่างมันเถอะเนาะ เลือดเหลือสามสามแสนแล้วเว้ยอีกนิดเดียวอีกอึดใจเดียวนะครับผม โอเคตีไปอีกยี่สิบกว่าทีนะ ก็ตีไปทีละหมื่นนะครับ อีกประมาณอุ๊ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ายุ่งได้ไหม ทำไมมันต้องทำให้เราเด้งด้วยฮะ skill มีแค่นี้ไอ้กากไอ้กากไอ้กาก เอออ้าว fuck เดี๋ยวทับ back ก่อนแป๊บนึงได้จะตายแล้วใช่ไหม อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เกิดตายเกิดตายเลยเหรอเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเมียว เมียว เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งค้างสิลูกรัก อ่ามาเด้ เฮ้ยเลือดเหลือเก้าหมื่นแล้วเว้ยมึงตายแน่ไอ้บอสไอ้กาก ไอ้ super boss กากแต่ว่าเราตายเพราะไอ้กากเนี่ยหลายทีแล้วไอ้ตัวเล็กจะยุ่ง โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดู skill ขั้นสุดท้ายมันดีกว่าว่ามันจะมีอะไรนะฮะ ซึ่งแม่งจะปล่อยหมูมันไอตัวอื่นๆหรือเปล่าจะตายแล้วเว้ยอีกนิดเดียว ตายเลยครับโอ้โหได้ของนี้มาฮะ ได้ดาบด้วยนะครับ power sword เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมดาบมันเหมือนกันหมดเลยวะเนี่ยแล้วก็ได้ของทำ quest มานะครับโอเคก็ เดี๋ยวได้ supply bag ด้วยเหรอ อันไหนว่า supply bag เอาไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อกูจอบแอดครับขอ โอ พี หน่อยโอเคก็ผมก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Ecol แห่งนี้นะครับผมก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะเดี๋ยวถามแป๊บนึงแป๊บนึงว่ามีอะไรอีกหรือเปล่านะโอเคเอาเป็นว่าสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Ecol นี้ผมก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมก็ไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะก็อาจจะเป็นคลิปที่แบบว่าไม่ค่อยได้ยาวอะไรมากมายแต่ว่าก็มาลองเล่นดูได้นะครับสำหรับคนที่ชอบแบบนี้เนาะ <laughs> แล้วมันโดดตีอะไรโอเคผมก็สำหรับวันนี้ผมไม่มีอะไรแล้วผมไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับวันนี้สวัสดีสวีดัสครับผมโอเคเจอกันนะจ๊ะ